อัปเดตอาการแพนเค้กไข้ขึ้นอาจมีภาวะแทรกซ้อนรอดูผลปอดนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจอัปเดตอาการป่วยจากโควิด สิบเก้า ส่งข้อความ Open Chat ถึงอินสตาแกรมของแฟนคลับว่าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ส่งกำลังใจกันมากมายเป็นพลังมากๆค่ะวันนี้รู้สึกดีขึ้นค่ะได้รับยาตามอาการไปรอดูผลปอดว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะเนื่องจากเมื่อวานไข้ขึ้นเลยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะแต่โดยรวมรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะได้พักอย่างเต็มที่รวมถึงคุณแม่และน้องๆและหลานๆด้วยค่ะขอบคุณทุกๆข้อความและขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะมีแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้นางเอกคนดังหายป่วยไวๆกันจำนวนมากเลยทีเดียว